สวัสดีครับ มาพบกับผมสททอมนะครับ ช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ ที่จะพาพี่น้องที่สนใจเกี่ยวกับเกษตร เกี่ยวกับปศุสัตว์เกี่ยวกับการประมงนะครับ แล้วก็ท่องเที่ยวมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมลูกฟาร์มกันนะครับ มาดูวิธีการเลี้ยงเป็ดแต่ละเล้าของลูกฟาร์มนะครับ ของอันนี้ก็ถือเป็นรายหลักๆของลูกฟาร์มของผมนะครับ ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีเป็ดอยู่ประมาณ สามพัน ตัวนะครับสามเล้าตอนนี้นะครับ ลงเต็มแล้วแล้วก็ คุณพ่อจะขยายขึ้นอีกหลายๆเล้าเลยนะครับ ในระยะเวลาไม่กี่ไม่กี่วันนี้กำลังจะเพิ่มเพิ่มเล้าขึ้นอีกสองเล้านะครับ ลองมาดูนะครับ เพราะที่นี่เขาทำเป็นกลุ่มกันนะครับ แล้วก็ มาดูเทคนิคมาดูวิธีการเลี้ยงของคุณพ่อเขานะครับว่าท่านทำยังไงทำให้การเลี้ยงมีกำไรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ไป ลูกฟาร์มนะครับ บ้านแม่กำนันนะครับ ตำบลช้างเผือกนะครับ เรากำลังจะไป เล้าเป็ดลูกฟาร์มนะครับ ถนนแต่ละที่ ที่ทำร้านเล้าเป็ดนะครับ ผมก็อยากให้เป็นถนนที่ค่อนข้างเข้าออกง่ายๆนะครับ เพราะต่อไปจะเป็นหน้าฝนแล้วนะครับ
แม่นเป็นตัว แนบไปซื้อ
เริ่มถึงแล้วนะครับเราก็เข้าในพื้นที่ฟาร์มแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็ดลูกฟาร์มนะครับ
นะ
สองเล้านะครับ ใกล้จะจับแล้วนะครับ ชุดนี้เราทำไว้ไปลงเชือดนะครับ เข้ามาในฟาร์มเป็ดลูกฟาร์มนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อก็อยู่พอดีนะครับเลี้ยงมาหลายชุดแล้วนะครับ เรานี้รอส่งโรงเชือดนะครับ จักเดือนเราคุณพ่อชุดเนี่ย
สามเดือนนิด
สามเดือนนิดๆแล้วนะครับ ชุดชุดหลังนี่จักโตคุณพ่อชุดหลัง
ชุดหลังนี่อยู่ พันสอง
พันสองร้อยตัวชุดหลังนะครับชุดนี้นะครับพันสองร้อยตัวคือแบ่งแยกมาจากเรานู้นนะครับ คุณพ่อมีแยกเราเราเปลี่ยนไม่แยกเรา
ทั้งหมดว่าจะมีอยู่สามเรา
คุณพ่อเองมีสามเล้านะครับ เริ่มจากหนึ่งเล้า
ครับ
เริ่มจากหนึ่งเล้ามาเป็นสาม
เดี๋ยวเพิ่มเป็นสี่อีกอยู่
เอียงก่อนนะ
สิเพิ่มอีกเร็วๆยังนี่
จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ <laughs> ผมถึงไม่ได้หาลูกฟาร์มนะครับพอดีลูกฟาร์มลายหลักๆลายเก่าๆนี่คือไม่เลิกนะครับ ก็คือไม่ได้หาลูกฟาร์มเลยนะครับก็เพราะว่า คนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็คืออยู่กันแบบสบายๆนะครับ เป็ดออกง่ายก็ง่ายเป็ดออกยากก็ยากด้วยกัน มีสะดุดบ่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เลี้ยงมามีสะดุดบ่
มีช่วงนี้นะโควิด
มีมีโควิดสะดุดเท่านั้นเนาะ
แมน ยกขึ้นแล้ว
มันใหญ่มากเลยนะครับชุดนี้นะครับ
ค่อยเดิน นั่น
ตรงนี้เขาทำเป็นกลุ่มเลยนะครับในกลุ่มมีสมาชิกกี่คนพอ
สิบคน
มีสมาชิกในกลุ่มสิบคนนะครับ
เริ่มสิบคน
สมาชิกในกลุ่มเลี้ยงเป็ดคือเลี้ยงเป็ดเนื้อนะครับ เลี้ยงเป็ดเนื้อให้ผมทำเราทำ เอ็ม โอ ยู กัน เนี่ยนะครับก็อันนี้คุณภาพ ที่จะส่งลงเชือดนะครับร้านลาบนะครับชุดนี้นะครับเขาจะเชือดไปร้านลาบเราทำ เราทำเนื้อเพื่อเพื่อให้ร้านลาบนะครับคือถ้าเป็นเป็ดไซส์นี้จะจะค่อนข้างเนื้อเยอะนะครับ แต่ละเราแต่ละเรามีกำไรปะ
มี
ฮะ
มี
มีกำไรอยู่มั้ยพอ
แม่น
ใส่เวลาโดนบ่แต่ละมือในการเลี้ยงเป็ด
ได้มือบ่
แต่ละเรา
ได้เราบ่เราเราสิบหานาที
แมน ประมาณสิบหาที่เนาะพอ
แม่น
สิบหาที่เขาเห็นอย่างเนี้ยสิบหาที่
ก็ ให้อาหาร
ให้อาหารมันเนาะ
แม่น
คืออันน้ำนี่บ่ต้องเล่นบ่พอ
น้ำบ่ต้อง น้ำ
คือคือน้ำคุณพ่อก็ทำระบบออโต้ไว้นะครับ
ดูแลแต่ว่ามันจะไหลเขามาไหลเท่านั้น
นี่นะครับ คือดูแค่ว่าน้ำมันไหลอยู่หรือเปล่านะครับหรือไม่ไหลแค่นั้นนะครับ เพราะอย่างอื่นนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลย
ให้แค่อาหารเท่านั้นแค่อาหารก็ไปได้เลย
คือเทอาหารเสร็จแล้วจะไปไหนก็ไปได้นะครับคุณพ่อเขาบอก ก็เราหนึ่งอยู่นู่นนะครับ ยุหันพันโตพอ
งาน
พันตัวแยกมานี่บ้างทอยสองสามร้อยบ่
สามร้อย
คือคือชุดนี้พันสองร้อยตัวชุดนั้นอ่าอยู่นี่ก็น่าจะสองสามร้อยนะครับแล้วก็คือย้ายมาจากเรานู้นเรานู้นน่าจะอยู่ประมาณเก้าร้อยหรือแปดเก้าร้อยพันนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเรานู้นกันนะครับ อันนี้ก็รอรอออกอย่างเดียวนะครับ เลี้ยงเลี้ยงยักชุดเหรอพ่อ เลี้ยงยักชุดแล้ว
มันหลายชุดแล้วว่า
ประมาณ
ที่หาชุดแล้วจะเลี้ยงมาก
ประมาณห้าชุดนะครับ บ่รวมของลูกมันเนาะ
บ่
เฉพาะของคุณพ่อคนเดียวนี้คือห้าชุดนะครับแล้วก็มีลูกชายเลี้ยงอีกนะครับ มีกำไรปะ
มี
ฮะ
มี
ก็ฟังเอาเองนะครับ <laughs>
มีกำไรด้วย
ก็คือมันมันหมุนรอบหมุนเร็วนะครับคือประมาณสามเดือนก็ได้ทั้งทุนทั้งกำไรคืน นะครับ รอบมันหมุนเร็วกว่าอย่างอื่นนะครับเลี้ยงเป็ด
ลุกขึ้น
เหนื่อยก็อีกสาใจด้วยมั้งพอ
เนี่ย ตามสุดละสามโลตัวน้อย
อืม เดี๋ยวเราไปดูเล้านู้นกันนะครับ
อันนี้ปู
เพิ่มเติมเล้าที่ผ่านมานะครับ ก็คือลูกฟาร์ม จะแยกไว้เลยนะครับผู้เมียนะครับอันนี้คือตัวเมียนะครับ อันนี้คือตัวผู้นะครับ บรรยากาศเล้าแต่ละเล้านะครับ ห่างกันประมาณยี่สิบเมตรนะครับ อาหารก็คือให้กินตลอดนะครับ แล้วก็ระบบน้ำก็คือให้ออโต้อย่างนี้นะครับ สองเดือนนะพรมั้เนี่ย
สองเดือน
เป็นอายุสองเดือนนะครับเรานี้ ก็คือแม่ค้ามีเป็ดแน่นอนนะครับได้เป็ดแน่นอนเพราะเราเรามี เป็ดไล่ๆกันตลอดนะครับ สำหรับแม่ค้าที่ต้องการเป็ดตลอดก็คือแจ้งเรามาได้เลยนะครับเรามีผลิตส่งให้ท่านได้ตลอดนะครับ นะครับ แล้วก็ลานตรงนี้นะครับกำลังจะสร้างขึ้นอีกเล้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับจะสร้างขึ้นอีกเล้าหนึ่งสร้างเสาไว้ก่อนวะ
ยังแล้ว
ฮะ
ยังครับ
สร้างเสาเหรอเตี้ย ลูกฟาร์มก็จะสร้างขยายขึ้นนะครับ คือเขาชอบตรงที่เงินมันหมุนเร็วนะครับ มันใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ขนาดสะดุดเรื่องโควิดนะครับยังไม่ยังไม่มีใครถอยนะครับก็ยังยังลุยกันต่อทุกทุกเล้านะครับ จับก็จับง่ายนะครับเพราะแยกไว้แยกไว้รอแล้วนะครับ รอให้ได้อายุแล้วก็ให้ขนเต็มตูดนะครับ อืม เห็นอย่างนี้ก็นะครับใกล้จะเป็นเงินแล้วนะครับอีกไม่นาน ก็เริ่มที่ที่จะได้แล้วนะครับ มาดูเราที่สามนะครับ ของลูกฟาร์มที่สุวรรณภูมินะครับ จะเลี้ยงเป็นล็อกนะครับล็อกหนึ่งประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัวนะครับ จะมีโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ขึ้นอยู่กับการ จัดการของแต่ละเล้านะครับว่าจะเลี้ยงแบบไหนนะครับ เพราะ เล้านี้ค่อนข้างโตเร็วนะครับ อาหารให้ตลอดยี่สิบสี่นะครับ ห่มดีแล้วพอแบบนี้นะ
ฮะ
มันห่มดีผมว่า
ผมดีพร้อมแต่ว่าขนมันจับดีพร้อม
ขน
แม่น มันระบบนี่มันคือมันบ่แออัดแหม
อืม ครับ
น้ำมันมันกากระโลดลงไปเล่น
อืมอันนี้การทำเล้าแบบนี้จากประสบการณ์ของคุณพ่อเองนะครับ เป็นเล้าที่สามนะครับเล้านี้ ลงทุกเดือน จับแล้วต้องลงตลอดเลยนะครับไม่ลงนี่คือมีงอนนะครับเพราะไม่ได้ลูกเป็ดคืองอนแน่นอน อันนี้คือ ถ่ายให้ให้ดูแต่ละเล้านะครับว่าการจัดการแต่ละเล้าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ การเจริญเติบโตนะครับ อของแต่ละเล้าคุณพ่อบอกว่าทำแบบนี้เจริญเติบโตดีที่สุด มันเย็นตลอดนะเนาะพ่อ
แม่นมันก็มีน้ำระบายขึ้นมาสิแหม มันก็มีน้ำปีละขึ้นมาความร้อนความร้อนสิบ่ค่อยหลาย
อืม อืม
มันมีน้ำครับ
จักจักมือเปลี่ยนทีหนึ่งน้ำจักมือเปลี่ยนทีหนึ่ง
อันนี้แค่ สามไอ้สี่มือถึงห้ามือต้องเปลี่ยน
สี่ถึงห้ามือคือเปลี่ยนออกกันเนาะพ่อ
แม่นแม่น
อืม แต่การเจริญเติบโตนี่ดีกว่า
แบบนี้ดีกว่า
อืมคือมีบวกน้ำให้จังซี่เนาะพ่อ
แบบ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 น้ำแบบนี้คือหนึ่ง
อืม
มันสิบ่จิกหัวเหยียดสิบ่จิกขนกัน
บ่จิกขนแม่นบ่
แม่น
อืม
มันก็จะพูดแบบแบบร่วมแบบร่วมนี่เกิดหงุดหงิดขึ้นมา
สามเหล่าที่เฮาเบิ่งกันมาเนี่ย
อ่า
เหล้าใดได้กำไรดีกว่ากัน
เรานี่
แบบนี้เห็นบ่
แม่นแบบนี้
อ๋อ
มันสิขนมันสิสมบูรณ์มาตลอด
ขนสมบูรณ์ตลอดเลยเห็นบ่
แม่นมันสิบ่มีจิกขนร่วงขนหยัง
ครับ อืม
แต่ว่าหันพอหูยักเป็นผู้แม่แยกเลยบัด เราแยก
พอหูว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่ก็คือแยกไว้ผู้ไว้ผู้แม่ไว้แม่เลยอืม
แม่นแยกไว้เลย
อันนี้คือจากประสบการณ์จริงของคุณพ่อนะครับก็คือเล่าให้สู่กันฟังนะครับเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ
เออ
อันนี้เป็นลูกฟาร์มที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แยกออก
สำหรับหลายๆท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ คือผม ผมต้องผลิตลูกเป็ดลงเล้าหลักๆของผมนะครับ ส่วนท่านที่ซื้อรายย่อยก็คือมีแบ่งขายให้ได้ตลอดนะครับ ส่วนรายหลักๆก็คือที่จะเป็นลูกฟาร์มก็ขอลงลงลูกฟาร์มหลักๆที่ที่เราอยู่ด้วยกันมาก่อนนะครับไม่ว่าจะโควิดหรือไม่โควิด เราก็ขายง่ายก็ง่ายด้วยกันยากก็ยากด้วยกันลำบากก็ลำบากด้วยกันนะครับ ยังไงเล้าใหม่ๆก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับเพราะว่าเล้าเก่าๆไม่เลิกจริงๆ ให้เศร้าเศร้าวะ
บ่
ครับวะ
บ่ว่าเศร้า
บ่เศร้าเป็นวะ
ครับไม่แต่สิเพิ่มไปหนา
มีแต่ที่เพิ่มไปนะยังที่เพิ่มอีกอยู่ดิ
แม่น
ฮะ
ไม่ได้เพิ่มไปอีก
อันนี้นะครับอันนี้อันนี้นะผมจะให้ดูนะครับอ่าเรานี้จะขยายเพิ่มนะครับคือซื้อเสามาแล้วนะครับ ซื้อเสามาแล้วแล้วก็เกตดินแล้วนะครับ เกตดินเรียบร้อยแล้ว แบบเดียวกันเลยป่ะเนี่ย
แม่นออกแบบเดียวกัน
อ๋อจะขึ้นเล้าแบบเดียวกันเลยนะครับกับเล้านี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือดูดูความอลังการนะครับของแต่ละเล้านะครับของคุณพ่อเขาทำนะครับ เราก็ ทำคลิปไว้ให้อ่าท่านที่สนใจหรือรายใหม่ๆดูนะครับว่าแต่แต่ละเล้าเป็นยังไงนะครับใช้เวลาในการทำไม่มากนะครับแต่ละวันในการดูเป็ดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีระบบน้ำแล้วก็คือ ใช้เวลาแค่สิบห้านาทีพอนะครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ